الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลละห์ขอชุกุรต่ออัลลอฮ์นะครับ สำหรับเนียมัตอันยิ่งใหญ่นะครับ ที่พระองค์ทรงโปรดประทานให้กับเรานะครับ ซึ่งมีอยู่มากมายที่สำคัญที่สุดก็คือเนียมะตุลฮิดายะห์นะครับก็คือเนียมัตที่พระองค์ทรงโปรดฮิดายะห์เรานะครับให้เรานั้นได้ ศรัทธาต่อพระองค์อีมานต่อพระองค์นะครับให้เราความศรัทธาเนี่ยนะครับถือว่าเป็นต้นทุน ที่มีราคาแพงมากที่มีค่ามากที่จะทำให้เรานั้นได้รอดพ้นจากไฟนรกหลังจากที่เราตายไปแล้วนะครับ แล้วก็เนี่ยมัด เรื่องของสุขภาพนะครับเช่นเดียวกันที่เป็นเนียมัตอันยิ่งใหญ่ที่เรามองข้ามที่เราไม่ได้คิดถึงค่าของมันนะครับเราจึงไม่ได้ ตอบแทนคุณต่ออัลเลาะห์ให้สมกับที่พระองค์ทรงโปรดประทานให้กับเรา อันเนื่องมาจากเราไม่ได้คิดในเรื่องของเนียมัตต่างๆนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเนียมัตสติปัญญานะครับที่พระองค์ทรงโปรดประทานให้กับเรา ซึ่งสติปัญญาเนี่ยนะครับที่จะทำให้เราอีกอย่างหนึ่งเช่นเดียวกันที่จะทำให้เรานั้นรอดพ้นจากไฟนรกนะครับ ซึ่งเรานั้นสามารถที่จะคิดได้แล้วก็อัลกุรอานก็อัลลอฮ์ทรงโปรดประทานลงมาให้เราคิดว่าพระองค์นั้นได้เตือนอะไรกับเรานะครับเพื่อเราจะได้รู้สึกตัวแล้วก็ กลับตัวกลับใจถ้าเผื่อว่าเราเห็นว่าเรานั้นกำลังผิดพลาดอยู่กำลังเดินอยู่ในหนทางที่ผิดนั้นนะครับเราจะได้กลับตัวกลับใจเพื่อที่เรานั้นจะได้บรรลุถึงเป้าหมายในการดำเนินชีวิตก็คือเป็นบ่าวของอัลลอฮ์นะครับไม่ได้เป็นบ่าวของชัยฏอนนะครับ ซึ่งในอัลกุรอานนั้นนะครับอัลฮัมดุลิลละห์นะครับในอัลกุรอานเนี่ยที่เราได้เคยเรียนกันนะครับเมื่อก่อนตอนเด็กตอนที่อายุ ยังน้อยๆนั้นเราเคยเรียนเรื่องของคณิตศาสตร์หรือว่าวิชา เรขาคณิตเนี่ยนะครับที่มีสตพเนี่ยนะครับเขาจะบอกว่าสตพซึ่งต้องพิสูจน์นะครับซึ่งในอัลกุรอานก็บอกนะครับเรื่องของสตพเช่นเดียวกันนะครับในอะไรในซูเราะห์อัลอันกะบูตนะครับที่อัลลอฮ์ทรงตรัสว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีม อะฮัซิบันนาสอัยยุตรกูอัยยะกูลูอามันนาวะฮุมลายุฟตานูน มนุษย์คิดหรือว่าพวกเขานั้นจะถูกปล่อยให้อยู่ตามลำพังจะถูกปล่อยให้กล่าวว่า เราศรัทธาแล้วนะครับจะถูกปล่อยให้กล่าวว่าเราศรัทธาแล้วแล้วพวกเขาจะไม่ถูกทดสอบกันนั้นหรือนะครับ วะละกอดฟะตันนัลลซีนมินกอบลิฮิมแน่นอนเราก็คืออัลลอฮ์นั้นได้ทดสอบคนที่มาก่อนหน้าสู่เจ้าแล้วนะครับ ก่อนพวกเขาเนี่ยนะครับ ฟะลยะละมันนัลลอฮุลลซีนะซอดะกูวะลยะละมันนัลกาซิบีนเพื่อที่อัลลอฮ์นั้นจะได้รู้ว่าใครผู้ใดเล่าที่เขานั้นกล่าวว่าเราศรัทธาต่ออัลลอฮ์แล้วเขาเป็นผู้ที่สัตย์จริงและเพื่อที่อัลลอฮ์จะได้รู้ว่าใครผู้ใดเล่าที่อะไร พวกเขานั้น มุสาก็คือว่าโกหกนะครับในคำบอกที่ในคำปฏิญาณตนที่ว่าเรา ศรัทธาและไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์และอัลลอฮ์ท่านมุฮัมมัดเป็นรอซูลของพระองค์เนี่ยนะครับชะฮาดะห์เนี่ย จำเป็นต้องพิสูจน์ครับใน อายะกุรอานอายะสองอายะเนี่ยในซูเราะห์อัลอันกะบูตเนี่ยบอกว่าอะไร บอกว่าเราเนี่ยจำเป็นต้องพิสูจน์ว่าที่เราบอกว่า อัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ฉันขอปฏิญาณว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์และท่านนบีมุฮัมมัดเป็นรอซูลของพระองค์เนี่ย เป็นคำปฏิญาณตนที่สัตย์จริงหรือไม่เพราะนั้น อัลลอฮ์บอกว่าอัลลอฮ์นั้นได้ทดสอบคนก่อนหน้าพวกเราแล้ว เพื่อที่จะได้รู้ว่าใครบ้างที่เขาสัตย์จริงนะครับ เราพิจารณาถึงอายะกุรอานอายะนี้สองคำนะครับฟะลยะละมันนัลลอฮุลลซีนะซอดะกู เพื่อที่อัลลอฮ์นั้นจะได้รู้ว่าผู้ใดที่พวกเขานั้น สัตย์จริงซอดะกูวะลยะละมันนัลกาซิบีนเพื่ออัลลอฮ์นั้นจะได้ทราบว่าจะได้รู้ว่าใครผู้ใดที่อะไรพวกเขาเป็นผู้ที่ว่าอะไร ปฏิเสธผู้ที่โกหกมุสานะครับโกหก มันก็คือว่าบอกว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์แล้วแต่การปฏิบัติของเขานั้นอ่ะมันไม่ได้บอกเลยว่าเขานั้นอ่ะเป็นผู้ที่ยึดถืออัลลอฮ์เป็นพระเจ้าองค์เดียวเพราะนั้น ซอตอพอก็คือซึ่งต้องพิสูจน์ว่า ชะฮาดะห์ของเรานั้นอ่ะมันสัตย์จริงหรือไม่อัลลอฮ์เนี่ยรู้นะครับอัลลอฮ์รู้ว่ารู้ก่อนที่จะสร้างเรามาอีกว่าคนคนนี้บ่าวคนนี้เมื่อเกิดมาแล้วเนี่ยในโลกดุนยาเนี่ยเขาจะเป็นอย่างไรแล้วเขาจะตายในสภาพอะไรจะตายเมื่อไหร่ที่ไหนอะไรเนี่ยอัลลอฮ์รู้ละเอียดทั้งหมดเลยแต่เพื่อที่จะได้เป็นสักขีพยานกับเราด้วยว่า เราเนี่ยได้ทุ่มเททุกอย่างแล้วเพื่อที่จะให้ ชาฮาดะห์ของเรานั้นเป็นชาฮาดะห์ที่สัตย์จริงเพื่อที่เราจะได้รู้ตัวเราเองด้วยอัลลอฮ์นั่นรู้อยู่แล้วนะครับแต่เพื่อที่เราจะได้เป็นสักขีพยานกับตัวเราเองว่าเราเนี่ยสัตย์จริงนะ เราเนี่ยสัตย์จริงที่เราเกรงกลัวอัลลอฮ์เราสัตย์จริงที่เราบอกว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์และเราสัตย์จริงที่เรานั้นต้องการสวรรค์ของพระองค์และเรานั้นสัตย์จริงที่เรานั้น เกรงกลัวไฟนรกของพระองค์ที่เตรียมไว้ให้สำหรับผู้ที่ฝ่าฝืนและผู้ที่ปฏิเสธต่อพระองค์นะครับเพราะฉะนั้นคำว่าซอดากูเนี่ยซอดากอซิดกุลกับกิซบุนเนี่ยนะครับกะซิบุนเนี่ย ในอัลกุรอานเนี่ยมีอยู่หลายๆอายะห์มากนะครับ เพราะฉะนั้น ในซูเราะห์ในอายะห์หนึ่งนะครับในอายะห์หนึ่งในซูเราะห์อัลฮุจุรอตนะครับอัลลอฮ์ก็ได้กล่าวไว้ในซูเราะห์ในอายะห์ที่15นะครับว่าอินนามัลมุมินูนัลลซีนะอามานูบิลลาฮิวะรอซูลิฮิซุมมะลัมยัรตาบูวะญาฮะดูบิอัมวาลิฮิมวะอันฟุซิฮิมฟีซะบีลิลลาฮ์อูลาอิกะฮุมุสซอดิกูนนะครับซึ่งมีความหมายว่า แท้จริงศรัทธาชนที่แท้จริงนั้นคือบรรดาผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์ แล้วพวกเขาไม่สงสัยคลางแคลงใจนะครับแต่พวกเขาได้เสียสละต่อสู้ดิ้นรนด้วยทรัพย์สมบัติของพวกเขาและชีวิตของพวกเขาไปในหนทางของอัลลอฮ์ชนเหล่านั้นแหละคือบรรดาผู้สัตย์จริงนะครับเพราะฉะนั้นคำว่า อูลาอิกะฮุมุสซอดิกูนเขาเหล่านั้นเป็นผู้ที่อะไรเป็นผู้ที่สัตย์จริงเพราะฉะนั้นผู้ที่สัตย์จริงคืออะไรคือเราไม่ได้บอกว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์แล้วเราใช้ชีวิตอย่างตามสบายนะครับแต่ถ้าว่าอะไรในอายะห์กุรอานอายะห์นี้บอกว่าอะไร คนที่เป็นมุมินที่แท้จริงนั้นก็คืออะไรผู้ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์นะครับ แล้วก็อะไรแล้วรอซูลของพระองค์แล้วเขาไม่ได้อะไร มิได้คลางแคลงเลยในความศรัทธาเนี่ยเพราะนั้น ในอายะห์กุรอานอายะห์เนี่ย จึงบอกให้เราเนี่ย ตรวจสอบตัวเราเองว่าเราเนี่ยเป็นผู้ศรัทธาที่มีความคลางแคลงใจไหมในความศรัทธาของเราที่เราศรัทธาเราเชื่อมั่นว่าสวรรค์มีจริงนรกมีจริงเนี่ยนะครับและในกูโบรเนี่ยมีอาซาบนะครับมีการลงโทษเนี่ย เราเนี่ย มีความคลางแคลงไหม เพราะว่าที่เป็นอยู่ทุกวันนี้นะครับที่เราอยู่ในโลกดุนยาเนี่ย เรามีความมั่นใจทุกอย่างเลยที่เราแสวงหาปัจจัยยังชีพเนี่ยเรามั่นใจทุกอย่างว่าถ้าเราทำอันนี้แล้วเดี๋ยวเราจะได้ผลตอบแทน นี่คือความอะไรมั่นใจ ที่เรามั่นใจต่อโลกดุนยาเนี่ยเรามั่นใจในริสกีที่ถ้าเราทำแล้วเราจะได้นั่นเราจะได้นี่เนี่ยอันนี้คือความมั่นใจ แต่เรามั่นใจไหมว่าสวรรค์มีจริงนรกมีจริงนะครับอัลลอฮ์มีจริงแล้วก็ท่านรอซูลนั้นได้มาเป็นแบบอย่างแก่เราเนี่ยนะครับถ้าเรามั่นใจแล้วเนี่ยนะครับ คือบรรดาผู้ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์แล้วเขาไม่ได้คลางแคลงใจใดๆไม่ได้คลางแคลงใจแล้วเป็นไงต่อวะญาฮะดูบิอัมวาลิฮิมวะอันฟุซิฮิมและพวกเขานั้นต่อสู้ดิ้นรนในหนทางของอัลลอฮ์ด้วยทรัพย์สมบัติของเขานะครับบิอัมวาลิฮิมด้วยทรัพย์สมบัติของเขาและด้วยชีวิตของพวกเขานะครับเพราะนั้น อายะกุรอานอายะนี้จึงถามเราว่าที่เราดิ้นรนต่อสู้ดิ้นรนเนี่ยนะครับวะญาฮะดูบิอัมวาลิฮิมวะอันฟุซิฮิมเนี่ยฟีซาบีลิดดุนยาเนี่ยนะครับพวกเขาเนี่ยต่อสู้ดิ้นรนเพื่อให้ได้ดุนยาที่ดีเนี่ยเพื่อให้ได้ริสกีมากๆเนี่ยเขาเนี่ยต่อสู้ดิ้นรนนะครับคนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยต่อสู้ดิ้นรนเพื่ออะไรเพื่อดุนยา วะญาฮะดูบิอัมวาลิฮิมวะอันฟุซิมต่อสู้เพื่อด้วยตัวของพวกเขาเนี่ยนะต่อสู้เพื่อให้ได้มาซึ่งดุนยาได้มาซึ่งริสกีต่างๆเนี่ย แน่นอนว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยต่อสู้ดิ้นรน แต่พวกเขานั้นนะได้ต่อสู้ดิ้นรนเพื่ออะไรฟีซาบีลิลลาฮิบิอัมวาลิฮิมวะอันฟุซิฮิมต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮ์แล้วหรือยังนะครับถ้าพวกเขานั้นได้ต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮ์แล้วเนี่ยแน่นอนอูลาอิกะฮุมุสซอดิกูนว่าเขาเหล่านั้นนั่นเป็นผู้ที่สัตย์จริงนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าในอัลกุรอานเนี่ยมีคำว่าซิดกุลเนี่ยซอดะกูเขาเหล่านั้นสัตย์จริงเนี่ยแล้ว ก็อูลาอิกะฮุมุสกาดิบูนเนี่ยนะครับเป็นผู้ที่ว่า โกหกมดเท็จเนี่ยมีอยู่มากมายในอายะห์กุรอานนะครับเพราะนั้นก็ สิ่งหนึ่งที่อยาก จะถามตัวผมเองนะครับแล้วก็ถามพี่น้องว่าถ้าสมมติว่ามีพี่น้องคนหนึ่งเนี่ยเป็นนักธุรกิจนะครับ แล้วก็เอาสินค้าเนี่ยชิ้นเนี่ยสมมุติว่าชิ้นเนี่ยนะครับเอามาขายในราคาซึ่งเป็นของที่เป็นสินค้าที่มีราคาแพงมากเนี่ยนะครับ ราคาแพงมากแล้วก็มีผู้ที่จะมาซื้อเนี่ยเขาให้ราคาเนี่ย ให้ราคาสูงเท่ากับสินค้าเนี่ยนะครับให้ราคาสูงเท่ากับราคาของสินค้าให้มัน หมายถึงว่าคุ้มค่าหรือว่าเหมาะสมกับราคาของสินค้าเนี่ยนะครับแต่อีกคนหนึ่งเนี่ยมาเนี่ยให้ราคาเนี่ยราคาต่ำมากเลยเนี่ย ให้ราคาต่ำมากเหมือนกับเขาไม่ได้เห็นถึง คุณค่าของสินค้าอันนั้นเขาให้ราคาต่ำมากเนี่ย พี่น้องคิดว่าพ่อค้าเนี่ยจะขายให้คนไหน อันนี้คืออะไรนี่คือสิ่งที่เราคิดได้ พี่น้องคิดว่าพ่อค้าคนนี้ที่เอาสินค้าราคาแพงมาเนี่ยจะขายให้คนที่ให้ราคาแพงหรือจะขายให้กับคนที่ให้ราคาแบบต่ำๆเหมือนกับไม่เห็นคุณค่า ทำนองเดียวกันนะครับที่อัลลอฮ์บอกว่าอัลลอฮ์ทรง ซื้อขายสวรรค์ของพระองค์เนี่ยด้วยอะไรอินนัลลอฮัชตะรอมินัลมุมินีนะอัมฟุซะฮุมวะอัมวาละฮุมพี่น้องสังเกตนะครับว่า พี่น้องสังเกตนะครับว่าคนเราเนี่ยนะครับสิ่งที่มีค่าที่สุดก็คือชีวิต ชีวิตของเราเนี่ยเรารักมากเลย เรารักมากเราสามารถที่จะเสียรถยนต์ไปเสียทรัพย์สมบัติไปเสียอะไรทุกอย่างเราเสียได้เรายอมเสีย แต่ให้เราตายเนี่ย เราไม่อยากตาย เพราะว่าถ้าบอกว่าเรามีโอกาสมีชีวิตอยู่ต่อไปเนี่ยเราก็สามารถเรียกคืนมาทรัพย์สมบัติที่เรานั้นสูญเสียไปได้ เมื่อตะกี้เนี่ยในซูเราะห์อัลฮุจุรอตเนี่ยอัลลอฮ์บอกว่าอะไรแล้วพวกเขาเนี่ยได้ต่อสู้ดิ้นรนนะครับ วะญาฮะดูบิอัมวาลิฮิมด้วยทรัพย์สมบัติของเขาวะอัมฟุซิฮิมและด้วยชีวิตของเขาแต่ในอายะห์กุรอานอายะห์เนี่ยนะครับที่อัลลอฮ์บอกเนี่ยว่าอินนัลลอฮัชตะรอมินัลมุมินีนะ อินนัลลอฮะชตะรอมินัลมุมินีนะอันฟุซะฮุมวะอัมวาละฮุมพี่น้องสังเกตนะครับว่าในอายะกุรอานอายะนี้อัลลอฮ์บอกว่าอะไรแท้จริงอัลลอฮ์นั้นได้ซื้อขายอะไร ด้วยอะไร อินนัลลอฮะชตะรอมินัลมุมินีนะจากบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายนะ อินนัลลอฮะชตะรอมินัลมุมินีนะอัมฟุซะฮุม ซื้อชีวิตเลยเห็นไหมครับพี่น้องว่าอัลลอฮ์เนี่ยให้ค่าของสวรรค์มากแค่ไหนโดยที่อัลลอฮ์นั้นทรงเอาคำว่าชีวิตเนี่ยมาไว้หน้า เมื่อตะกี้ในซูเราะห์อัลฮุญุรอตเอาคำว่าอะไรอัมวานทรัพย์สมบัติไว้ก่อนแล้วก็อัมฟุซะฮุมเอาไว้ทีหลังแต่ในอายะกุรอานอายะนี้อัลลอฮ์ต้องการที่จะบอกว่าสวรรค์ของพระองค์นั้นน่ะมีค่ามากต้องเอาชีวิตเข้าแลกเปลี่ยนเลยนะอินนัลลอฮะชตะรอมินัลมุมินีนะอัมฟุซะฮุมอันฟุซะฮุมวะอัมวาละฮุมแล้วก็ทรัพย์สมบัติของเขาเพราะนั้นเราต้องให้ราคากับสวรรค์ของอัลลอฮ์เนี่ยนะด้วยราคาแพงบิอันนะละฮุมุลญันนะห์ เพื่อที่พวกเขานั้นจะได้อะไรสวรรค์ของอัลลอฮ์นะครับเพราะฉะนั้นสวรรค์ของอัลลอฮ์เนี่ยมีค่ามากถึงกับที่เราจะต้องแลกเปลี่ยนด้วยชีวิตของเราแล้วก็ทรัพย์สมบัตินั้นมันของสบายๆอยู่แล้วที่เราจะสามารถแลกเปลี่ยนได้เพราะฉะนั้น อันนี้ด้วยเหตุนี้แหละอายะกุรอาน ในอายะต่อไปเนี่ยบอกว่าอะไรยุกอติลูนฟีซะบีลิลลาฮิฟะยักตุลูนวะยุกตะลูนวะดันอะลัยฮิฮักกอนฟิตเตารอติวัลอินญีลวัลกุรอานนะครับซึ่งอัลลอฮ์บอกว่าพวกเขาเนี่ย ซื้อขายเนี่ยซื้อสวรรค์ของเราด้วยวิธีใดด้วยการที่เขาต่อสู้ดิ้นรน ในสมรภูมิญิฮาดเนี่ยยุกอติลูนฟีซะบีลิลลาฮิ ฟะยักตุลูนพวกเขาฆ่าพวกศัตรู วายุกตาลูนแล้วก็ถูกฆ่าด้วย ซึ่งอันเนี้ยที่อัลลอฮ์บอกว่าจะขายสวรรค์ให้กับเนี่ยให้กับมนุษย์เนี่ยให้กับมุมินเนี่ยด้วยทรัพย์สมบัติเนี่ยนะครับด้วยชีวิตและทรัพย์สมบัติเนี่ย มันเป็นอะไรวะดันอะลัยฮิฮักกอมันเป็นสัญญาที่อัลลอฮ์ได้ให้เอาไว้นะครับฟิลอินญีลวัลกุรอานนะครับฟิตตอรอตวัลอินญีลวัลกุรอาน ซึ่งอิลาอาคิรอายะจนกระทั่งถึงอายะสุดท้ายนะครับเพราะนั้น อยากจะให้พี่น้องนั้นนะครับมาตรวจสอบตัวเราเองว่าและในหะดีษท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้บอกไว้ในบทหนึ่งว่า อาลาอินนะซิลอะตัลลอฮิฆอลิยะอาลาซิลอะตัลลอฮ์อาลาอินนะซิลอะตัลลอฮิลญันนะห์ จงพึงทราบเถิดว่า สินค้าของเรานั้นมีราคาแพงพึงทราบเถิดว่าสินค้าของเรานั้นคือสวรรค์เพราะฉะนั้นพี่น้องลองเข้าไปอ่านในอัลกุรอานนะครับว่าสวรรค์นั่นน่ะมันมีความสถาพรมีความสุขแค่ไหนเนี่ยนะครับมันมีราคามากที่ว่า เราไม่สามารถที่ว่าจะจินตนาการได้และตาของใครไม่เคยเห็นมาก่อนเนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ว่าอะไรเราจำเป็นจะต้องมั่นใจนะครับเราจะต้องพิสูจน์ว่าเราเนี่ยอยากได้สวรรค์เพราะนั้นการนมาซเนี่ยฟัรดูนั้นน่ะได้ผลบุญ1เท่า เราเนี่ยให้ราคาสวรรค์น่ะเพียง1เท่าหรือเราจะให้ราคาของสวรรค์นั้น27เท่าที่เรามานมาซที่มัสยิดนั่นเราเท่ากับว่าเราเนี่ยให้ราคาสวรรค์นั้นน่ะ27เท่าแต่ในขณะเดียวกันที่คนที่นมาซฟัรดูที่บ้านเนี่ยได้รางวัลคือให้ราคาของสวรรค์น่ะเพียงเท่าเดียวเนี่ยเพราะฉะนั้นพี่น้อง คิดดูนะครับว่าสิ่งเหล่านี้เราจะให้ราคาของสวรรค์นั้นน่ะ27เท่าหรือเราจะให้เพียงเท่าเดียวครับสิ่งนี้เนี่ยอัลลอฮ์ให้สติปัญญามาคิดแล้วขอให้พี่น้องได้ใช้สติปัญญาเนี่ยและเพื่อที่จะใช้ เวลาของพี่น้องนั้นน่ะและก็ชีวิตของเราเนี่ยนะครับในการซื้อสวรรค์ของพระองค์นะครับให้เราพิสูจน์ว่าเรานั้นน่ะต้องการสวรรค์จริงๆเราทุ่มเททุกอย่างที่เราสามารถทำได้เนี่ยเพื่อที่จะซื้อสวรรค์ เท่าเหมือนกับที่เรานั้นทุ่มเททุกอย่าง อดหลับอดนอนทุกอย่างเพื่อที่จะให้ได้มาซึ่งดุนยานะครับเพราะฉะนั้น ขอพระองค์ทรงโปรดให้เรานั้นได้ใช้สติปัญญาคิดนะครับให้รอบคอบว่า เราเนี่ยให้ราคาสวรรค์น่ะคุ้มค่าแล้วหรือไม่นะครับเพื่อที่ว่าเรานั้นจะได้ไม่พลาดนะครับเพื่อเราจะได้ไม่พลาดไปถึงวันกิยามะฮ์แล้วเราบอกว่าโอ้ยเราพลาดไปแล้วที่เราให้ราคาสวรรค์น้อยเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นขอให้เราตั้งต้นใหม่คิดใหม่แล้วก็ทำใหม่ในสิ่งที่เราอาจจะพลาดไปแล้วคิดใหม่ก็คือว่าให้ราคาใหม่คิดราคาใหม่ว่าราคาของสวรรค์นั้นมันแพงและที่เราเป็นอยู่เนี่ยเราให้ราคากับสวรรค์น่ะคุ้มค่าแล้วหรือยังนะครับ ขอเราทรงโปรดให้เรานั้นนะครับมีสติปัญญาคิดแล้วก็รู้สึกตัวแล้วก็เตาบะตัวในสิ่งที่เรารู้ตัวรู้อยู่แก่ใจว่าเรากำลังฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์อยู่ในสิ่งใดนั้นขอให้เราพยายามเตาบะตัวทันทีเพราะเราไม่รู้ว่าเราจะตายก่อนที่เราจะได้เตาบะตัวหรือไม่นะครับอากูลกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม